Tattoo Color Festival นะครับ เป็น festival ที่ซึ่งจะไม่เหมือนคอนเสิร์ตครั้งก่อนๆที่เคยจัดมา พี่ดิม พี่รัฐ พี่จำพี่ตรงเนี่ยนะครับ จะต้องขึ้นไปเล่นอยู่บนเวทีที่มันเคลื่อนที่ลอยฟ้าได้ ชื่ออิทธิศักดิ์นิมิตชูชัยครับ เป็น System Engineer บริษัท PSC Light and Sound ครับ รวมๆแล้วผมอยู่ในวงการนี้ประมาณ 15 ปีแล้วครับ
สวัสดีครับ ผมหัตถพงษ์จารุจินดานะครับ กรรมการผู้จัดการบริษัท PSC Light and Sound
ปกติเรามักจะเจอเวทีที่จะเป็นลักษณะเวทีหลักเวทีเดียวนะครับคอนเสิร์ตทั่วๆไปแต่ว่าโจทย์ของครั้งนี้เอา Impact Arena นะครับมาเป็นลาน festival ที่ซึ่งมีหลายๆเวที
เวทีมันจะมีทั้งหมด 3 จุด เป็นเวทีใหญ่ แล้วก็เวทีกลาง แล้วจะมีเวทีลอยฟ้าอยู่ข้างบน
พี่ดิม พี่รัฐ พี่จำพี่ตรงเนี่ยนะครับจะต้องขึ้นไปเล่นอยู่บนเวทีที่มันเคลื่อนที่ลอยฟ้าได้ทำยังไงก็ได้ให้ระหว่างที่นักดนตรีเคลื่อนที่ไปด้วยเนี่ยระบบไมโครโฟนระบบ In-ear Monitor สัญญาณจะต้องไม่มีการหลุด ความยากอยู่ตรงที่ว่าเราจะจัดการหรือวางระบบมุมในการรับสัญญาณโดยการใช้เสาอากาศตำแหน่งไหนที่เหมาะสมที่สุด
ระบบส่วนใหญ่งานนี้ที่เราใช้ก็คือเป็นพวก wireless นะฮะ Shure เนี่ยเป็นคนออกแบบระบบเรื่องสายอากาศให้ทั้งหมด
เราได้ปรึกษาทาง engineer ของ Shure นะครับซึ่งก็จะเป็นที่ทางมหาจักรได้ support มาให้แล้วก็ feature ที่น่าสนใจอันหนึ่งนะครับที่อยู่ในผลิตภัณฑ์ของ Shure รุ่น Axient ก็คือโหมดที่เรียกว่า Quadversity คือเราจะใช้เสาอากาศ 4 ต้นเลยครับในการที่จะรับสัญญาณนะครับไปยัง receiver ซึ่งนั่นหมายความว่าเราจะได้มุมในการรับสัญญาณที่มากตามจำนวนของเสาอากาศที่เพิ่มขึ้นโดยที่เราไม่ต้องนำอุปกรณ์เพิ่มเติมอื่นมาใช้นะครับก็คือมันอยู่ในตัวของส่วนของ Axient ไปเรียบร้อยแล้ว ผลิตภัณฑ์ของ Shure นะครับไมโครโฟนเราจะใช้ Axient Series นะครับ แล้วก็ In-Ear Monitor เราจะใช้ PSM 1000นะครับน่าจะเป็น flagship ที่สุดของรอบปีนี้นะครับ
สวัสดีครับ พวกเรา Tattoo Colour ครับ
หวังว่าทาง PSC จะได้นำเสนอแล้วก็นำพาข้อมูลเสียงนะครับไปให้ทางชาวนัวได้รับฟังและรับชมได้อย่างสุนทรียะ
ขอบคุณมหาจักรนะครับ ขอบคุณ Shure ที่มี wireless มีระบบไมค์ดีๆนะครับ มา support เรา มันทำให้เราสามารถผลิตผลงานแบบมีคุณภาพออกมา เป็นที่เชื่อมั่นกับลูกค้าได้
หวังว่าจะได้มีโอกาสในครั้งต่อๆไปนะครับที่ PSC จะได้มาร่วมงานแล้วก็ได้รับใช้ในส่วนของเครื่องเสียงนะครับเพื่อให้ทีมงานนะครับศิลปินแล้วก็รวมถึงผู้ชมในงานทุกๆคนได้รับความสุขในการได้ยินเสียงในครั้งต่อๆไปครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ